ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวท่านจะพูดได้แล้วว่า
อ๋อนี่หนักหน่อย
หมอครับใบกระดาษสีขาวที่ฉีดให้เณรรูปนั้นนะ
ได้ดูสิครับไปกล้าไปได้ ที่เราอะไปดูไว้ไปดูไว้
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
มันเป็นอุโมงค์เหมือนกับอุโมงค์เข้าใจป่ะ
ครับ
ที่พระอยู่เนี่ยมันเป็นปูนมันบอก
ครับ
มันเปิดเพลงเมื่อกี้ถามเห็นบอกเปิดเพลงแล้วโหหิ้วกันเสียงดัง คงไปกวนผึ้งตรงนั้นแหละ
อ๋อ ก็ครับครับก็คงจะมีใน
แล้วผึ้งมันคงตกใจแล้วมันก็บินออกมา
ครับครับครับก็คงจะประมาณนั้น
แล้ว ลูกตกใจชุลมุนอ่ะ
แล้วก็ครับครับครับประมาณนั้นครับคงจะเป็นประมาณนั้น
เลยตามกันหมดเลย เพราะว่าถ้าท่านสังเกตถ้ารังมันถูกกวนแต่มันคงออกมามากกว่านี้คงไม่กลับเร็วขนาดนี้
ครับครับ
ไม่หรอก
ครับ
แต่ว่ามันออกมาไม่กี่ส่วนเองนะ
นี่ก็มีพระไปอยู่คุมอยู่นะ
งั้นมันจะสงบเร็วนะเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาก็กำลังไปดูพื้นที่นะ